เด็กสร้างบ้าน เดอะซีรีส์
สวัสดีค่ะโฟกัสเองค่ะ
ก็ฟิล์มเองนะครับผม
มาพบกับรายการเด็กสร้างบ้าน อี พี ที่หก วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตบ้านของเรานะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนบ้านของเรา
ครับผม เพื่อนๆครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการเทพื้นชั้นหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำเสาบ้านกัน สำหรับเสาบ้านนะครับ ช่างนะครับเขาก็จะเอาแม่แบบเนี่ยมาประกอบกัน แล้วนำไปครอบกับเหล็กผูกเสาที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ จากนั้นช่างก็วัดระดับ ตั้งแม่แบบเสาให้ตรง แล้วก็เทปูนลงไปในแม่แบบ จากนั้นเราก็รอปูนให้แห้ง แล้วก็แกะแบบออก เท่านี้เราก็ได้เสาบ้านแล้วครับ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆบ้านเรานะครับ ก็ได้เสาบ้านเป็นเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะทุกคนแล้วอ่าในนี่นะคะทุกคนเขาก็ครอบกับพลาสติกไว้นะคะทุกคน
นี่เป็นไง ใช่เขาจะห่อพลาสติกเอาไว้นะครับผมเพื่อที่ว่าจะไม่ให้ปูนเนี่ยมันแห้งเร็วจนเกินไปนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้มาแล้วนี่
นี
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเสาบ้านที่ดีนี่เป็นยังไงนะครับ
่
เราจะมาดูตรงนี้อากาศถือลมเขาเขาจะเทปูนจากข้างบนใช่ไหมแล้วก็ให้ปูนเนี่ยมาไหลลงมาข้างล่างใช่ไหมครับผมมันจะลงมาถึงพื้นเลยนะครับผมมันจะไม่มีแบบว่าพวกแบบฟองอากาศหรือแบบว่าเป็นอะไรทำให้เกิดเป็นรูหรือมันกวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ครับถึงข้างล่างเลยนี่อ่าถ้าเกิดคอขาดก็คือว่าปูนจากข้างบนอ่ะที่เทลงมามันจะไม่ถึงข้างล่างนะครับผมมันก็จะเรียกว่าคอขาดเสาคอขาดนะครับผมแต่นี่คือเสาคอไม่ขาดก็คือดีเยี่ยม เย่ใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะ
โอเคเคล็ดลับนะครับผมคือเขาใช้ปูน ซี แพ็ค นะครับผมปูน ซี แพ็ค ก็คือเป็นปูนที่แบบว่ามีขนาดหินที่แบบมันเล็กจนทำให้แบบปูนที่เราเทลงมาจากข้างบนเนี่ยลงข้างล่างเนี่ยมันง่ายขึ้นไงถ้าเกิดสมมติเป็นหินใหญ่ใช่ไหมมันก็จะแบบว่าไหลลงมาแบบว่าอาจจะมีแบบฟองอากาศอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นปูน ซี แพ็ค เนี่ยหินมันเล็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาเทลงมามันก็เลยไหลง่ายทำให้แบบว่าแบบแทบไม่มีฟองอากาศเลย
ใช
ค่รับผมนั่นแหละประมาณนั้นนี่และนี่ก็คือเสาบ้านของเรา
ค่ะ ใช่
ได้แล้ว พอทำเสาบ้านเสร็จช่างก็จะเริ่มทำคานชั้นสองแล้วครับ นี่นะครับผมข้างหลังเรานะครับเขาก็กำลังทำคานชั้นสองอยู่นะครับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
นี่ไม้เยอะไหมโฟกัส
เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
อันนี้ก็เขาก็เอาไว้แบบเอาไว้ค้ำนะครับผมตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาดูใกล้ๆนะครับว่าไม้เยอะขนาดนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะครับผมนี่เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม้พวกนี้นะครับผมเขาเรียกว่าไม้ตุ๊กตานะครับผมซึ่ง
ใช่
ไม้พวกนี้มันจะเอาไว้ค้ำตอนที่เราเทแบบคานนะครับผม
ใช่
เพื่อนๆคงสงสัยว่าทำไมต้องแบบว่าวางไว้แบบว่าเยอะจังเลยนะถ้าเกิดสมมุติว่าเราวางห่างจนเกินไปใช่ไหมแบบคานเนี่ยมันก็จะแบบแอ่นมันก็จะแบบว่า
ไม่ตรงกัน
ยังไงใช่ไม่ตรงนะครับผมก็เลยต้องใช้ไม้แบบว่ามาค้ำเยอะๆนะครับผมมันถึงจะแบบว่าไม่แอ่นใช่เราเราก็จะได้
แล้วก็ตรงกัน
ใช่เราก็จะได้แบบแบบคานตรงๆนะครับผมนี้
ใช่นี่คือมาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน
นี่พี่เขากำลังทำการผูกเหล็กคานชั้นสองอยู่นะครับผม
คือ ใช่ค่ะทุกคน
คือเขาเนี่ยจะทำเหมือนกับชั้นล่างเลยนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีเพิ่มมาก็คือใช้ไม้ค้ำเท่านั้นเอง
อ่า
นี่
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเขานะคะก็กำลังเทคานชั้นสองกันอยู่นะคะทุกคนนี่ก็จะมีเขาเรียกว่ารถปูนใช่ไหมคะทุกคนเขาก็มาเทคานชั้นสองกันนะคะนี่
เห็นไหมมีนี่ด้วย
มีเออเขาเรียกว่ากระเช้านะคะ
กระเช้าใช่ไหมกระเช้ายกปูนขึ้นมาเทชั้นสอง
อ่ะยกปูนขึ้นไปได้แหละค่ะทุกคนก็คือแบบว่ารถคันนี้คือยาวมากเลยนะคะทุกคนโอ้โห นี่ตอนนี้เขาก็กำลังทำการเทกันอยู่นะคะนี่
หลังจากที่เรานะครับได้คานชั้นสองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนู่น
ใช่ค่ะทุกคนเขาอ่าใช่นี่นะคะทุกคนและเขานะคะทุกคนก็ทำการวางพื้นสำเร็จรูปนะคะทุกคนลงไปแล้วเขาก็เท
ครับ
เอ่อปูนทับอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้เขาก็เทปูนแล้วนะคะทุกคน
ปูน ครับผม
นะ
นี่
ตอนนี้นะคะทุกคนเรานะคะ ก็ได้พื้นชั้นสองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะคะเขาก็จะตั้งเสานะคะทุกคนแล้วเขาก็ทำหลังคาแล้วค่ะทุกคน
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นนะครับผม อี พี หน้าเราอาจจะได้เห็นเสาบ้านชั้นสองนะครับแล้วก็หลังคาโอเค
อ่า ใช่ค่ะทุกคน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะบอกเพื่อนๆเลยก็คือนี่เลยตามมาครับเพื่อนๆ
ตามมาทุกคน
ตามมาครับผม นี่โอ้ย ไกลมากเนี่ยเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมไกล ตามมาดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็คืออาจจะแบบว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับผมก็คือว่านู่นๆๆตรงโฟกัสตรงโฟกัสตรงโฟกัส
นี่ค่ะทุกคน ตรงเลยนะทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะพาทุกคนมาตรงนี้ทำไม
ครับผม
อ่าพี่ฟิล์มคะบอกคนดูไปเลยค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็คือบ้านของเราใช่ไหมครับผมแล้วก็ถัดมานะครับอีกอันนี้ก็คือว่าอันนี้เราก็ได้ซื้อทำการซื้อพื้นที่เพิ่มนะครับผม
ใช่ค่ะทุกคนอันนี้นะคะ ทุกคนเราจะเอาไว้ทำเป็นแบบสนามหญ้าถ่ายคลิปนั่นเองนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ทุกค
ใช่ครับผมอาจจะได้เห็นคลิปเอาตัวรอดหรือว่าคลิปยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับผม
น ใช่ค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูพื้นที่ตรงสนามหญ้าของเราดีกว่านะคะทุกคน
งั้นไปยืนตรงนี้แล้วกัน
โอเค นี่นะคะทุกคน ก็คือว่าจากตรงบ้านเรานะคะ ทุกคนตรงนู้นเลยนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงข้างหลังตรงนู้นเลยนะคะ ทุกคนข้างหลังบ้านแล้วนั่นเองก็คือใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคนรับรองวิ่งเหนื่อยแน่นอนค่ะทุกคน
พอได้
ค่ะก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับสำหรับ อี พี หก เด็กสร้างบ้านของเราในวันนี้นะคะทุกคน
โอเค งั้นเดี๋ยวก็คอยติดตามตอนต่อไปนะครับว่า อี พี หน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้างก็อย่างที่บอกก็น่าจะมี
อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมนะคะทุกคน
ใช่อาจจะมีเสาแล้วก็หลังคานะเสาชั้นสองแล้วก็หลังคาโอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะทุกคนพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอโทษ
โอ้
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน